การย้ายทีมของอ็องตวน เซเมนโย ลิเวอร์พูลถูกรายงานอย่างกว้างขวางว่ากำลังพิจารณาคว้าตัวอ็องตวน เซเมนโยของบอร์นมัธในเดือนมกราคม แต่ตอนนี้พวกเขาแทบจะแน่นอนว่าจะต้องเจอคู่แข่ง หากเดินหน้าเซ็นสัญญากับแนวรุกรายนี้จริง นักข่าวพอล เฮิร์สและพอล จอยซ์รายงานใน The Times ว่าแมนซิตี้กำลังพิจารณาที่จะใช้เงื่อนไขฉีกสัญญามูลค่า 65 ล้านปอนด์ของเซเมนโย พวกเขาอธิบายว่าซิตี้เป็นหนึ่งในหลายสโมสรที่กำลังจับตาสถานการณ์ของเซเมนโย และอาจคว้าตัวปีกที่น่าตื่นเต้นของบอร์นมัธเมื่อเปิดตลาดซื้อขายในวันปีใหม่ แม้แมนซิตี้ยังไม่ได้ตัดสินใจเดินหน้าแบบเต็มตัว แต่มีความเชื่อในบางฝ่ายว่าการเซ็นสัญญาเขาในเดือนมกราคมอาจช่วยให้พวกเขามีแต้มต่อเพียงพอ ในการไล่ลดช่องว่างกับจ่าฝูงอาร์เซนอลในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล ท็อตแนมก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ถูกกล่าวว่าให้ความสนใจเช่นกัน สำหรับลิเวอร์พูลแม้จะเห็นได้ชัดว่าพวกเขาสามารถอัปเกรดตำแหน่งของโคดี้กักโปได้ แต่สโมสรอาจมองว่าแนวรุกไม่ใช่สิ่งที่ต้องเร่งเสริมในตลาดนี้ แฟนบอลหลายคนเองก็คิดว่าจุดที่ควรให้ความสำคัญก่อนคือเกมรับ